อืม เมื่อมันดังนะเนาะ มันดังเหมือนเครื่องบินอ่ะ
ไฟหมดแบตไฟมันหมด หมดหมดหมดด้วย ไฟมันหมดไฟมันหมด ลมใต้ตัวหนึ่ง มอเตอร์พัง เห็น เห็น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  เออ
พัดลมจะมาหาพัดลมไม่ใช้มันร้อนมากเลยที่บ้าน จะมาหาซื้อพัดลมสักตัว
ผมว่า
รู้เลยว่าปั๊มไปปั๊มความดันปั๊ม ปั๊ม
แบตหมดแล้ว ทั้งใบเลย
ใครเปลี่ยนโทรศัพท์เรา
เนี่ยนี่จำได้อันนี้มันเอาเมลเลอร์มา
เออจำได้
เมลเลอร์ทุกแหละ ไฟเราตัวเลยนะไฟเราตัวคันเนี่ย
เขาก็ตอบให้เก็บถูกเหรอ
ใช่เขายกโอเค
มันพังมั่งเขาเลยเอาอะไรมาซ่อม เด็กกินแล้วอ่ะทำนานแล้วมั้ง
ว่าหลายปี10 ปีแล้ว
นี่ไงเขาขึ้นไปนู่นกันแล้วคุณน่ะ
น่ะเขายังขึ้นไปก็ได้
เขาไปดูพัดลมกันน่ะ
ไป ไหนก็
เอ้ยอ่ะ
เดินนะไปตรงนี้
ทำไมเราไม่รู้ว่าเขาขึ้นไปได้วะ
ได้เขาบอกอยู่ แต่แบบหมดนะ
โจเจ๊ไม่เรียกเรามั่งเลย
เอาก็มีของพี่หนุ่มไง
ไปคนละคู่ ไปคนละคู่ละคู่ นี่ละมั่ง
บ่า
เอาไปดิตายแล้วเหรอ
ได้ตรงนั้น
ขอให้เราไปเปลี่ยนแบบ
จะมาหาพัดลมไปใช้ตวงที่บ้านร้อน จะเอาไฟอะไรให้มันกินเนี่ยจะไปใช้ที่บ้าน
มัน ไม่ถึงก็ไม่รู้มันได้แค่นั้นเยอะเลยแรก ไป
เดี๋ยวมา
375แล้วรู้ไหมว่าไอ้375นี่ได้ใบเดียว
เขายังไม่รู้ที่จะออกใช่ไหม
แต่4 2 2 4ใบเดียว
แต่เสียดายตรงที่ว่า ทำไม คุณได้ถูกร้อยอ่ะ เขาต้องเดิน
ไหนเขาให้ลงไปเนี่ยเหรอ
เขาไม่ให้ลงตรงนี้ค่ะรถบรรทุกน่ากลัว
นี่
เอาไปไหนไม่ขึ้นบันไดอ่ะ
ไม่เป็นไร เนี่ยบันได
เสียงดังหวังแต่ยางก็ต่อยหมดแล้วเนี่ย
ยังมาต่อยใช่ไหม คุณเข็นตูนหน่อย เข็นตูนหน่อยนะ มันจะได้เหมือนเข็นโคกขึ้นภูเขาเปล่า
พัดลม จะมาเอาพัดลมไปใช้ที่บ้าน
มันจะเหมือนเข็นโคกขึ้นภูเขาหรือเปล่า
เออเนี่ยเรามาดูไกลๆอย่างเงี้ย
แบตมันหมดไอ้หลวยเอาแบตมาเปล่า
เออ
ดิ นี่ไง
เดี๋ยวจะนอนถ่าย
นอนถ่ายไปหรอ
เฮ้ยมันจะหักลงมาไหม ฮะ มันจะหักลงมาไหม
เฮ้ยมันแทงน้ำหรือเปล่าวะ
โอ้ใหญ่นี่หว่านึกเล็กๆ
โอ้ โอ้โห
นึกว่าต้นเล็ก
เราคง
ต้นใหญ่
ๆโอ้ยเหนื่อยว่ะ
ก็ใช้เทรลเลอร์ไอ้มันจะหักมาไหมเนี่ย
เฮ้ยมันจะหักมาเปล่า
แม้เขาคงเขามากันเขายังไม่หักเราจะมาแล้วหักก็ให้มันรู้ไปเถอะพี่หนุ่ม
ต้นใหญ่ ต้นเหมือนการกลัวบางคนยกพัดลมหนี
จะเอาพัดลมไปใช้ มีใครจะเอาไหมเอาไปฝาก หรือว่าจะฝากเอา
น่า จระบีน่า จะแห้งนะเนี่ย เนาะ จระบีน่าจะแห้ง
โอ้โหมาดูอารมณ์ยักษ์ แล้วยังไงให้พี่เมีย ลอยขึ้นไป มันก็ไม่เห็นหนุ่ม มันก็ไม่เห็นหนุ่มว่ะ
จระบีเอา น้ำมันเครื่องยนต์
เป็นอย่างนี้
อะไร
ฮะ
ตรงมาเลยแรงนี้
สวย เอาน้ำมันเครื่องกิโลไปหยอดหน่อยเลย
เห็นพี่หนุ่มเต็มๆเลยอันนี้ไม่ติด
เออติดแล้วไปหมด
ไงเดี๋ยวแบบ
เห็น เดินเราไปหน่อยก็ได้ ไม่ได้ต้องเดินเข้ามาเดินเข้ามา เดินเข้ามา โอเค ใช่
จะมาเอาพัดลมไปใช้มันร้อน
แล้วเขาขึ้นไปซ่อมยังไงอ่ะ
อ่ะพี่หนุ่มมา
แต่ชักอยากได้อยากได้
อย่างง่ายมีบันไดขึ้นตรงกลางอะไร
บ้าแล้วมันไม่มีอากาศมันจะขึ้นไปยังไง
เดินมาดิ นี่ทางนี้
เขามีพัดลมดูด
คุณทางนี้ ทางนี้จะได้มีพัดลมเห็นกับแบบพี่หนุ่ม
ยังไง
อยากได้อ่ะ
อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น
ไม่ฝั่งนี้ไม่เห็นทางเห็นฝั่งพี่หนุ่มใช่
เอาเลย
นี่อยากได้อย่างเงี้ย
พี่หนุ่มเดินเข้ามางี้หน่อยตรงเสาเข้ามาอีก พี่หน่อยเหยียบเข้ามา เหยียบเข้ามาตรงหาพี่หนุ่มสิโอเคถอยพี่หนุ่มพี่หน่อยเหยียบเอาไปออกหน่อยไม่ใช่ออกออกออก <laughs> โอเคเอาได้มุมนี้เลย ชี้
จะมาเอาพัดลมจะมาช่วยกันแบกสองคน
พี่หน่วยต้องเปลี่ยนมือโอเคอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
ใครจะเอามั่งใครจะเอามั่ง
ได้
เดี๋ยวจะแบกไปฝาก
โอเค
ใครจะเอามั่ง
ต้องอย่างนี้เลยนะ
แล้วหนูอยู่ไหนอะห้องหนูไปอยู่ตรงกลาง
มันร้อนมันร้อน
ไปอยู่ปลายพัดลมนู่นน่ะ
หนูอยู่ตรงกลางแล้วจะเห็น เอาพี่หนุ่ยพี่หน่วยชี้แบบเมื่อกี้หนูจะลงตรงนี้
มันร้อนจะมาเอาพัดลม ที่บ้านมันร้อน
แอร์พังแอร์พัง
เราจะมาเอาพัดลมกันจ้า
โอ้ยพอแล้วแหงนแล้ว ไป
ได้ป่ะไม่รู้
เนี่ยเดินมาเพื่อเหนื่อยเพื่อแค่นี้เองอะ
อุตส่าห์เล็งอย่างดี อุ้ยไม่เห็นน่ะ ไปแค่นั้นแหละ
เรียกบุญไม่ถึง เดี๋ยวไปเอา24 ล้านดีกว่า